สวัสดีค่ะ กลับจากโรงพยาบาลค่ะ จะกลับบ้านถูกไหมคะเนี่ย เดินกลับค่ะ ยังงงๆอยู่เลย ออกทางไหนไปทางไหนก็ไม่รู้เนี่ย ทางโน้นอันนี้ มาตรงนี้ ต้องจำทางก่อนค่ะ งงมากเลย อ๋อ ไม่ได้ไกล จำได้ไหมคะ ตรงโน้นข้างหน้า ตรงนี้ข้างหลัง พาคุณสามีมาโรงพยาบาลค่ะ จะลองเดินกลับบ้าน กลับถูกไหมเนี่ย งงกับชีวิต ไม่แน่ใจเลย ตรงไหนก็ไม่รู้ ครั้งแรกค่ะ ครั้งแรก อันนี้วงเวียนตรงนี้ จะกลับถูกไหมคะเนี่ย งงมากเลย ทางนี้ไม่เคยมา อันนี้หกโมงกว่าแล้วค่ะ เดินเข้าไปข้างในนี้ จะพอเนี่ย เออ ใครก็ได้ช่วยทีค่ะ งงนะคะเนี่ย งง งงจริงๆค่ะ อันนี้เดินเข้ามาในหมู่บ้านตรงนี้แล้วเดินออกไปข้างนอก ไปตรงไหนล่ะคะเนี่ย จำไม่ได้แล้วอะ ไม่ใช่เดินผิดทาง เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวาไม่แน่ใจ ใช่เข้าไปในเมืองหรือเปล่า แค่นี้ก่อนนะคะ หาทางกลับบ้านก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ